แล้วก็
สวัสดีครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันอาทิตย์ที่ 11 กันยายน 2565 ครับ ผมนครตะลอนวัวนะครับขอให้พี่น้องเมืองได้นะครับสิเป็นคลิปที่หาแล้วนะครับเด้อเพราะว่างวดหลายนะครับ เอาผมไล่หมดตลาดได้ไล่เลี่ยงโตมาครับตัวที่มีเจ้าของนะครับเด้อ เอาต่อไปสิเป็นคลิปที่หานะครับ คือจะเป็นคลิปชุดท้ายแล้วล่ะเอาที่พาพี่น้องเบิ่งต่อไปนะครับเด้อ เอาแม่ใกล้ๆแม่ลูกใส่ก่อนครับ แม่ลูกนี่บอกครับลูกเพิ่น
ลูกไหม
เป็นลูกตัวเมีย
ตัวเมีย
เป็นลูกตัวเมียคือสีสวยแต่ครับนี่
แม่ขาว ลูกหัวหลุน
ลูกหัวโล้น เป็นลูกชาโลเล่บ่ครับบ่
บ่
บามันนี่ล่ะ
บามัน
บามันโค้มโตมากบ่
โคมโต
โอ้ถือว่าสวยเนาะลูกหัวโล้นเด้อ
โคมโตยังงามซำนี้
โค้มโตงามซ้ำนี่ นี่แม่เพิ่นสีขาวนี่บ่ครับ
งามกว่านี้
แม่เพิ่นสีขาวนี่เนาะ
เนื้อหนังดี
เนื้อหนังดีเนาะเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
50
50แม่ลูก
50
แม่ลูกลูกคุณเนาะ
ลูกแม่
ลูกตัวแม่เด้อคุณเด้อเป็นลูกแรกเพิ่นบ่ครับ
ลูกแรกลูกแรก
โอ้เป็นลูกแรกเนาะ อันนี้แม่สีขาวๆเด้อให้ลูกสีแดงดี
งาม
เป็นลูกแรกของเพิ่นเด้อท้อง
แรกหัว
ท้องว่างเนาะ
ท้องว่าง
ประมาณจัก130เนาะความสูงเพิ่นเนาะ
ครับ
เอาความสูงเพิ่นเด้อถือว่าให้ลูกดีครับ ลูกสีแดง เอาแข้งขาดีบ่มีตำหนิเนาะ
นี่ครับ
เต้านมดีหางยาวเด้อครับเด้อเอาถือว่า แม่นี่ให้ลูกดีเด้อ พี่ลูกสาวเพิ่นเด้อ เอานี่หน้าตาเพิ่นครับ หน้าตาหน้าตา
นี่
ไม่มีตำหนิเนาะขาถกขาถอนไม่ได้เนาะ แข้งขาไม่มีตำหนิเลย อันนี้คือลูกสาวนะครับเด้อ พี่ลูกสาวเพิ่นอยู่พี่ละแม่เพิ่นเด้อ
จักบาทแม่เนี่ย
เปิดไว้เท่าไหร่นะครับ
50 50
50
ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้
ลูกสาว แม่
ตัวพี่
50,000ตัวนี้แม่นบ่ มาอยู่กับแม่มาอยู่กับแม่ อย่าหนีจากแม่สิ
ครับครับครับ
มาอยู่กับแม่
แม่
50,000เบอร์ตัวนี้แม่นบ่ โอ้ครับ เบอร์โทรครับ
086
086
17
17
14
14
514
514พ่อ
อยู่สกลในหกในห้อยโฮม
พ่อโฮม
พ่อโฮม
จากอำเภอภูพาน
บ่อยู่สกล
โอสกลเลย
เตางอย
โออำเภอเตางอย
ครับ
จังหวัดสกลนครเนาะ เอาขอบคุณหลายพอเด้อ
ครับครับครับ
ต่อรองกันบ่ครับ บ่ เปิดเท่าไหร่ครับ
เจ็บตาเอาไป
โอ้มันเจ็บตา
ยาย
ครับ สวัสดีครับ ได้แล้ว ได้แล้ว เอา มีบ่บ่เนี่ยมีบ่ แม่เป้า แม่เป้า คนเดิม
จ้า แม่เป้าคนเดิมค่ะ
แม่สาว
แม่สาวจ้าแม่สาว
เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้35,500ค่ะ
35,500
จ้า
แม่สาว
แม่สาว
7 เดือนได้บ่8 เดือน
จ้า8 เดือนค่ะ8 เดือน
8 เดือนเด้อแม่สาว
จ้า
33,000 35,500
35,500
35,500แม่สาวเด้อครับ
จ้า
8 เดือน บ่มีตำหนิหยัง
จ้าบ่มีค่ะบ่มี
เบือลึงได้ เครื่องดำ หางยาว สมบูรณ์ แม่8 เดือนแม่สาว8 เดือนหูยาว หูยาว
จ้าติดโบสค่ะ
ติดบด
โบสด้วย
ถือว่าสมบูรณ์
จ้า
เอาคุ้มนี่ คุ้มนี่สิเสียงดังจังหน่อยเด้อคุ้มนี่
คุ้มแม่เป้าอยากเสียงดังจักหน้อยเด้อจ้าเด้อ
คุ้มนี่สิเสียงดังจังหน่อย
เพราะว่าขายงัวดี
จกตากันแล้ว
จกขา33,500ได้ใช้อีกไหมเป้าโอ้ แม่นี้แม่แยกลูก
จ้าแม่แยกลูกนี่เปิดไว้
เพิ่นได้ลูก 2 ตัวแล้วบ่
จ้าเปิดไว้5,000ค่ะสองตัวแล้ว
2 ตัวแล้ว
35,000
35,000ได้ลูก2 ตัวแยกไปหมด
จ้าได้ลูกสองตัวแยกหมดแล้ว
ท้องว่าง
จ้าท้องว่างค่ะท้องว่าง
135 บวก
จ้า
135 บวกลำตัวเง่า แม่ลูกสองนี่ลำตัวดีอยู่เง่าอยู่ แข้งขาบ่มีตำหนิ
จ้าบ่มีค่ะ
เต้านมดี เบอร์
อันยังไง
เอายางเครื่องแดงอมดำ เอาถือว่าขาทกขาถอนบ่ได้เนาะ
จ้าบ่มีค่ะขาโตขาถอนแม่เป้าประกันให้จ้า
รับประกันเลย แม่เป้ารับประกัน ขาทกขาถอนบ่เอามาตลาด
จ้าแม่เป้ามาตลาด
ไม่เอามาไม่มีเลย งัวแม่เป้าสิบ่มีขาทกขาถอนเด้อหน้าตาเพิ่น เอาแม่ลูกสองครับท้องว่างเด้อ เปิดไว้เท่าไหร่แม่เป้า
30,000
30,000ถ้วน
จ้า35,000ค่ะ
โอ้ 35,000
จ้า35,000ค่ะ
35,000เด้อ
จ้า
เอาถือว่าสมบูรณ์แล้วเนาะติดแสงแดดเอาพี่น้องได้ไปเลี้ยงเด้อ หมดแล้วบ่แม่เป้า
เบิร์ละจ้ายังซองนี่ละ
เบอร์โทรแม่เป้า
097
097
352
352
1948
1948
จ้าแม่เป้าน้ำมนต์ค่ะ
แม่เป้านามน
จ้า
คนเดิม
คนเดิมค่ะ
ตัวจริงเสียงจริง
ค่ะ
ขอบคุณหลายครับ
ของพ่อใหญ่ค่ะ
โอ้พ่อใหญ่เทพบ่
นี่ยังก็บ้านมัน
อ๋อ พ่อต่อรองกันบ่
อันนี้แม่นาง
พ่อต่อรอง โอ้อันนี้แม่นางบ่ครับ
เออแม่นาง
แม่สาว
190,000
เป็นคู่บ่
29
เอาแยกบ่ เอาแยกบ่
เห็นว่าแยกตัวนี้เต็มตัวนั้น90,000
ตัวนี้100,000แม่นี้เปิดไว้100,000คู่นี้เปิดไว้190,000เอาแม่แสนก่อนแม่แสนนี่เปิดไว้100,000 บาทเพิ่นเป็นแม่สาวบ่ครับบ่
ใบผสมไม่มี
โอ้สูง150ได้เนาะ
โอ้บ่ว่าแล้ว
150ได้เพิ่นท้องแล้วบ่ครับ
ท้องได้2 เดือนกว่าเลย
โอ้ท้อง2 เดือนกว่าแล้ว2 เดือนกว่าแล้ว ฮ้อนบ่ล่ะ2 เดือนกว่า2 เดือนกว่า2 เดือนกว่าแข้งขาบ่มีตำหนิ
95ครับ
ฮะ
95แม่นี่
เพิ่นคือว่า90
ของผมครับ
เอาบ่
ครับผม
เอาบ่
อันนั้นพ่อผม
โอ้
เพิ่นเมาหน่อยเพิ่นจะขาย
95เนาะ
ครับผม
95เพิ่นว่าท้องแล้วแม่นบ่
ท้องแล้วครับ
จักเดือนแล้วครับ
ครับวันที่21 สิงหา
สิงหา
ครับ
21 สิงหา
ครับผม
รอบกลัว
ครับผม
21 สิงหาได้รอบกลัวเนาะ
ครับผม
ผสมผู้ใดครับบัดนี้
ลูกบักสติงเล่ครับ
โอ้ในท้องเพิ่นเนาะ
ครับผม
สติงเล่201
แต่ตอนนี้ลูกซีไว้
โอ้แม่เพิ่นลูกซีไว้
ครับผม
960แต่ว่า
90ลูกซีไว้90
โอ้ซีไว้90
ครับผม
แต่ว่าในท้องเพิ่นคือผสมสติงเล่
ครับผม
201
ครับผม
เดือนกว่าแล้ว
ครับผม
เปิดไว้95,000
ครับผม
เบือลึงได้
ได้ที่ไร่งามเบิ่งเอา
เอาเบิ่งเอาถือว่าเนื้อหนังดี เนื้อหนังหนา
ครับผม
ตาใหญ่ ความหนาได้ความลึกได้ ความยาวก็ได้เอาถือว่าสมบูรณ์เด้อ
ความสูง153
153วัดแน่นอนแล้วโค่นหางใหญ่เครื่องดำ อ้าวถือว่าแม่ที่สมบูรณ์มากเลยเนาะ
ครับผม
เอาถือว่าแม่สมบูรณ์95,000เนาะ
ครับผม
95,000ได้ครับเด้อ
ครับ
เอา แม่นั่นแม่นบ่ครับ
80,000ครับตัวนั้น
โอ้แม่นี่บ่
ครับอันนั้นก็ลูกที่ไว้กันครับ
โอ้ โอ้ CY 096
ครับผม
บ่อันนี้ CY 096
ที่ไว้พ่อเดียวกันนี่ครับ
CY
90
บ่ครับ
ครับผม
เอา อันนี้แม่นี่ยาวเนาะ เพิ่นท้องว่างบ่นี่
ครับแล้วครับ
ทราบแล้วคือกัน
ครับวันที่22ครับ
ตัวนี้22
ครับผมสิงหากัน
โอ้ผ่านรอบคือกัน
ครับผม
รอบกลัวๆเนาะ
ครับ
เปิดไว้85,000
80,000ครับ
80,000ถ้วน
ครับผม
80,000ถ้วน สูงประมาณจักร้อยสี่เท่าไหร่40ขึ้น
147นี่แหละ
โอ้ 146เด้อ
146นี่แหละครับ ครับผม
สีแดงดีเด้อ ลูกซีไว้นะครับแข้งขาดีเนาะขอบหูดำเด้อแม่นี่เด้อลำตัวดีเนื้อหนังดีครับเอาบือลึงเอาบือลึงได้อยู่เด้อเอานี่ขอบหูดำๆเชื่องครับลำตัวดีลำตัวยาวแม่นี่เด้อ
ครับผม
เอาโค่นหางใหญ่เครื่องดำเด้อ เครื่องดำ ถือว่าหางสวยโค่นหางใหญ่ดีครับ เอา
เบอร์โทรติดต่อกับ 061
061
2085
2085
037
037
ครับผม
น้องหยังครับ
อะไรครับ ชื่อเอครับ
ห้อยหยัง ห้อยเล่
เอครับ
ห้อยเอ
ครับผม
จากไสครับห้อยเอนี่
อยู่เขาว่องครับ
โอ้เขาวง
ครับผม
ง่วงงามเจ้าสันนี่
ครับ
โอ้ง่วสวยห้อยเอเด้อง่วสวยๆ อันนี้95,000
ครับผม
อันนั้น80,000
ครับผม
ลูกชี้ไว้ทั้งสอง
ครับลูกสีใบตัวนึงอยู่บ้านแสนสี
โอ้ท้องแล้วทั้งสอง
ครับผม
อันนี้ท้องแล้วปะก่อนนี่
ท้องครับ
ผู้ใดก่อนเหรอ
ลูกบัก โจโจ้ครับ
โอ้นั่น
เลือดนอก
ผมลืมถามท้องแล้วโจโจ้
ลูกโจโจ้เลือดนอกครับ
โจโจ้เลือดนอกในท้องเพิ่นเนาะ
ครับผม
จักเดือนแล้วครับ
วันที่22 สิงหาครับเดือนกว่าครับ
โอ้ 22 สิงหาเดือนกว่าคือกันโจโจ้เด้อ เดือนกว่ารอบกว่าๆเนาะ
ครับผม
เอาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเด้อพี่น้องได้เด้อถือว่าสวยครับ สองแม่สวยๆเด้อ
ครับผม
สวยๆครับขอบคุณหลายครับ
ครับผม
ครับ
ผู้ใดเว้า ไฟว่าได้ว่าพาเขาซื้อ แต่เมื่อบ่อยซื้อไฟก็สิเครียด
โอ้คุมนี่เสียงดังอีดีไป <laughs> จกตากันแล้ววะ จกตากัน แม่ได้อะไรมาไหม อันนี้ไม่ใช่ป่ะครับ อันแม่นี่นะ
35,000
35,000แม่ลูกเดียวป่ะแม่ แม่ลูกเดียวป่ะ
จ้า
ได้ลูกเดียว
จ้า
แยกไปแล้วเปิดไว้
เปิดเอาไว้35,000
35,000ถ้วน
จ้า
สูงประมาณจัก135บวก
ซื้อที่หลายคนนั่นละ
140มั้ย140บวก ลำตัวดีนะแม่เนาะลูกเดียวนี่เนาะ เอาตัวยาวถือว่าเนื้อหนังดีเอาแข้งขาบ่มีตำหนิแม่เนาะ ไม่มีตำหนิเด้อ เอาถือว่าไม่มีตำหนิแล้วครับ ติดแสงแดดแล้วเอา ตื่นกล้องผมครับ ไม่มีตำหนิเนาะ 35,000เนาะแม่เนาะ35,000ถ้วนเด้อ หมดแล้วบ่แม่ตัวนั้นแม่นบ่ครับ โอ้อันนี้35,000นะครับเด้อ แม่แยกลูกไปแล้วได้ลูกเดียวท้องว่างเนาะพร้อมจะผสม ตัวที่สองจะไปเนาะ อันนี้ซาลูเล่บ่แม่ สายขุน 27,500เอาล่ำตัวยาวเด้อ เป็นตัวผู้เด้อครับสายขุนเอา27,500แข้งขาดีผมมีตำหนิเนาะ เอา27,500เด้อครับแม่นี่เด้อ เอา ของแม่ส้มเช้าเนาะหมดแล้วบ่แม่ หมดแล้วบ่ครับ เอาแม่ส้มเช้าเบอร์โทรได้แม่089 942 6364แม่ส้มเช้า จากกาฬสินธุ์ โอ้แม่ส้มเช้าจากกาฬสินธุ์เด้อฮ้อนเนาะแม่เนาะ โอ้อากาศฮ้อนจักหน่อยมื้อนี้ ขอบคุณหลายนะครับเด้อ
ลาบ ลาบถูกกับต้ม โอ้
ยังเหลือบ่ยังเหลือบ่
ยลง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 
เปิดไว้เท่าไหร่
ลงเลยลงเลย
เปิดเท่าไหร่ครับ
35
35แม่แยกลูก
อันนี้50
อันนี้แม่แยกลูก35ลูกเดียว
มันบ่มีเม็ดลูกมันเด้
อ๋อเป็นแม่สาว
เป็นบอลสาวแล้วมันลูกมันจะได้ห้องมันติดแล้ว
โอ้เป็นแม่สาวท้องแรกบ่
เออห้องแล้ว
จักเดือนจักเดือน
เนี่ยมัน3 เดือนแล้วเขาเสื่องพ่อพันธุ์เด้
3เดือน โอ้พอพันธุ์ผสมหลอดหรือโคมโต
พ่อพันธุ์
โอ้โคมโต
พ่อพันธุ์
โคมโตแล้ว3 เดือน3 เดือน
ตัวของพ่อยังมันคำไผ่
บัตรคำโอ้บัตรคำไผ่นี่
สมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์
พอพันธุ์ดัง3 เดือนแล้ว140ได้เนาะ
ได้
เอาซื้อไว้เด้อ โอ้หางเงาโค่นหางใหญ่เด้อเครื่องดำ เอาเครื่องดำเด้อครับแม่นี่เด้อ เอาแม่ท้องแรกเด้อ3 เดือนแล้วในท้องเพิ่นเด้อนี่เอา35,000
เสื่องนะนี่
35,000
35ตัวนี้เสื่องแล้วนี่
เอาตัวนี้เท่าไหร่นี่
50,000
ตัวนี้50,000แม่สาวเนาะ
แม่สาว
โอ้แม่สาวสวยตัวนี้50,000นี่
ซีไว้
ลูกซีไว้
เออซีไว้เด้
โอ้ซีไว้096ประมาณจัก7 เดือน8 เดือน
โอ้ยมันสิพอมัน เขา ปีรถ
ส้นปี
มันมามัน11 เดือนมันต้องปีรถ
ส้นปีแล้วเชื่องตัวนี้ ลูกซีไว้ซีไว้ซีไว้096ด้วยเชื่องขนาดเด้อ เอาประมาณส้นปีนะครับเด้อ ประมาณส้นปีแข้งขาดีบ่มีตำหนิเด้อเอาสูงประมาณจัก140เลยบ่นี่ เนื้อหนังดีเด้อ
ได้
ได้เด้อบือลึงได้ครับเอา นะครับเครื่องโค่นหางใหญ่เครื่องดำเด้อลูกซีไว้096โอ้ถือว่าสมบูรณ์เด้อแม่นี่เด้อ แม่สาวนะครับเด้อเนื้อหนังดีครับ อันนี้คือเปิดไว้เท่าไรก็50,000 50,000ถ้วนนะครับเด้อของยายใสนี่ แม่นี่50,000ถ้วนนะครับเด้อเอา50,000ถ้วน
บอกซีไว้
แม่นี่เด้อ
แม่นี่ก็26
เศร้า
ตัวละ35นี่
อันนี้26 26แม่สาวหน่อย
ตัวละ 35ละสองตัวนี่
26เด้อครับ26บ่มีตำหนิหยังเด้อนี่เอาแม่น้อยๆ26นะครับ แม่26คนหางใหญ่นี่แม่สาว26นี่เนาะ ประมาณจัก5 เดือนนี่เนาะ
ครับครับครับ
5 เดือน อันนี้เท่าไหร่ก็สองแม่นี่
ตัวละ 35 70,000
35คู่ละคู่นี้70 35สูง140ลำตัวยาวเป็นแม่สาวคือกันเนาะ
เอออันนี้แม่สาวดิ
แม่สาวเด้อ35,000ครับแม่สาวเอาสูงประมาณจัก140หนึ่งเนาะ ได้บ่140ได้เนาะลำตัวยาวดีเนาะแม่นี่เนาะ อ้าว35,000เด้อแข้งขาวิ่งลำตัวยาวดีแม่สาวครับ แม่สาว สิพร้อมผสมเหรอส้น
พ่อผสมหมดแล้วล่ะ
พร้อมผสมหมดแข้งขาดีบ่มีตำหนิเด้อ เอาแม่นี่35,000ครับเอานี่ ลำตัวยาวอ่างทองใหญ่ดี35,000เด้อ
แล้วก็35กัน
โอ้แม่นี่แม่สาวนี่ก็35 35เด้อครับเด้อแม่นี่เด้อ35เอาสูงประมาณจัก130เนาะแม่นี่เนาะ30บวก35บือเรื่องได้ครับหางยาวเด้อโค่นหางดำเครื่องใหญ่ เครื่องดำและโค่นหางใหญ่ ลำตัวยาวแข้งขาวิ่งตรงนี้บือเรื่องได้เด้อตั้งใจบือลึงได้เอาถือไว้เชือกเด้อ แม่นี่เด้อ
พร้อมขายล่ะ
เอาพร้อมผสมมาสั่นเด้อครับเด้อ
เอ๊ะอยู่ 3,000
เอา 35,000
ก็บอกค่านี่โทษ
35,000 เด้อครับเด้อ
ขาย 13คนขาย16 500
แม่นบ่แม่นี่ โอ้35,000เด้อสองแม่นี่เนาะต่อรองได้เด้อ ของเนี่ยใส่เหลือบ่นี่ตัวนี้บ่
บ่บ่บ่เบิดละ
บ่หมดแล้ว
เบิดละ มา
หมดแล้ว
โอ้ยออกช่อง7 4จะบ่ ออกดีกว่า
เบอร์โทร
062
062
184
184
9013
9013
พอแล้วพอแล้วมาพี่
ครับแล้ว
ผมก็อาจจะขานะฮะไม่ผู้ขา
ยายใส่สุก
คู่นี้ผมเดียว
ใส่ยายสุก แม่ยายสุกบ่ แม่ลูกนี่บ่
แม่ลูก
โอ้แม่ลูกบ่ ลูกใหญ่จะซ้ำแม่แล้ว
ใช่สิทำแม่แล้ว
เป็นลูกไส้
ใช่
โอ้เป็นลูกไส้ใกล้จะซ้ำแม่แล้ว
อยู่ในท้องกระทับแล้ว
เป็นลูกแรกเพื่อนบอกครับ
เป็นลูกแรกลูกที่สองก็ท้อง
เป็นลูกแรกในท้องกระทับแล้ว เปิดไว้เท่าไหรครับแม่ลูก
เปิดไว้48
48เนาะ ในท้องเพิ่นโค้มโตมากบ่ครับบ่
บ่ทับนี่
โอ้ประซับผู้ใดครับ
บักพริกแดง
โอ้พริกแดงไอ้เค581จักเดือนแล้วครับ
มันก็ได้2 เดือนกว่า
โอ้2 เดือนกว่า3 รอบ3 รอบแล้วเนาะ ในท้องเพิ่นเด้อพริกแดง
แม่น
SK 581 3 รอบแล้วล่ะ เป็นท้องที่2เนาะยายสูงเนาะ เป็นท้องที่2เนาะ
ครับ
สูงประมาณจักร้อย เท่าไหร่ครับ
30กว่า40นี่ละ
30 บวกเด้อ30 บวกเอาแม่ลูกแรกลูกสองในท้อง
ถูกสองในท้อง
ยังสมบูรณ์อยู่เด้อ
เปิดไป
อ๋อ
48,000
หางยาวเนาะ 48,000แม่ลูกเด้อเป็นลูกชายครับ แม่เพิ่นกระท้องแล้วล่ะในท้องเด้อ เป็นพริกแดงอีกแค่หาเป็นหนึ่งสองรอบ สามรอบกลัวแล้วเนาะ
แม่น
สามรอบกลัวแล้วโอ้โห เปิดไว้เท่าไรก่อนเนี่ยสู
48
48,000เนาะ
แม่น
48,000ต่อรองได้เนาะ
ครับ
ใส่อีกครับบัด
นี่หัวโลกกับลูกมัน
โอ้แม่หัวโล้นกับลูก
ครับ
แม่หัวโล้นกับลูก เปิดเท่าไรครับแม่หัวโล้นเงี้ยวๆนี่ 65,000เนาะ อันนี้เป็นลูกสาวเนาะ เป็นลูกสาวเลยครับเด้อเง่าลูกสาวเพิ่นเง่าสูงประมาณจัก120ได้ดอกลูกสาวเพิ่นเด้อ แม่หัวโล้นครับแม่หัวโล้นนี่หัวโล้นเลย แม่นี่ก็สิ140ได้เด้อครับแม่นี่เด้อ140ได้ลำตัวยาวครับ เพิ่นเป็นซาโลเล่บ่ใหญ่สูงนี่ ซาโลเล่ ซาโลเล่เด้อครับเด้อ เอาบ่แม่นบ่ โอ้หัวโล้นบ่แม่นซาโลเล่เด้อเป็นบามันนี่เนาะ บามันเด้อซาโลเล่หัวโล้นๆนี่อันนี้เป็น ลูกสาวเด้อครับเด้อ
ลูกงามครับลูกงาม
ลูกงามเนาะลูกสาวเด้อ เป็นลูกสาวให้ลูกดีเป็นลูกตัวแรกเพิ่นบ่ครับนี่
ตัวแรกครับตัวแรก
เป็นลูกตัวแรกแม่ท้องว่างเนาะ
แม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างอยู่เด้อครับเด้อ
ครับผมครับ
แม่ก็ได้140ขึ้นมาแล้วเนาะ
ครับผมครับ
ลูกก็ได้120
ครับผม
เอา ถือว่าแม่ลูกนี่สมบูรณ์แล้วเนาะ
ครับผม
ให้ลูกดีอยู่ครับเอา เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับนี่ ยายสุก เท่าไหร่ก็
6 5ครับ
โอ้65,000เด้อแม่นี่เด้อแม่ลูกครับ65,000เด้อ ต่อรองได้แม่หัวโล้นเนาะแม่โล้นซ่านี่ละ
ลูกกระโลนแม่กระโลน
แม่ก็โล้นลูกก็โล้นบ่ สีแดงๆนี่เด้อบ้าน
นี่ครบหนึ่ง
เป็นลูกไส้
60,000
60,000ถ้วน 60,000ถ้วนอันนี้65,000เนาะ ลูกเมียตัวนี้ลูกผู้60,000ถ้วนเป็นลูกตัวที่แรกหรือสองนี่
ลูกตัวที่สองแล้ว
ตัวที่สองแล้วใหญ่แล้วเนาะ ลูกก็120แล้วล่ะแม่ก็ได้130ขึ้นเนาะ
30ถึง
ลำตัวยาวดีเนาะ ท้องว่างบ่ครับ
ท้องว่าง
ท้องว่างเลยครับเด้อเอาหางยาวดีเด้อ เอาแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะยายสูงเนาะ
ครบเครื่อง
ไม่มีตำหนิเนาะ
ไม่มีตำหนิ
ไม่มีตำหนิเต้านมดีเด้อซีนะครับ เอานี่เบิ้ง ลำตัวเพิ่นยาวดีครับสีแดงเด้อให้ลูกแดงขอบหูดำนะครับเด้อ ขอบหูดำน้ำกล่องมาเลย นี่เป็นลูกไส้เพิ่นเด้อครับเป็นตัวที่สอง นะลูกไส้ตัวที่สองนะครับเด้อ ชึบเอาถือว่าสมบูรณ์ลูกไส้ตัวที่สองเนาะ ท้องว่างเนาะ
ท้องว่าง
ท้องว่างเลยครับเด้อเปิดไว้ที่60,000เอาแม่เด้อหน่อยโอ้ยบ่รู้จักคนแม่เด้อขี้ดื้อแต่หมอนี่แม่ <laughs> ขี้ดื้อเว้ยลูกไส้เนี่ยสุกนี่ อ้าวม้วนหนึ่งถึงเลย60,000เนาะ
ครับ
อ้าว60,000เด้อครับโค้ไม่ได้ใส่ครับบาทนี่ โอ้หมดแล้ว เบอร์โทรยายสุกเด้
083
083
6644
6644
183
183พ่อใหญ่สุก
นามน
นามน ขอบคุณหลายครับ
ครับผม
โอ้แดดฮ้อนเนาะ แดดฮ้อนแล้ว ครับ อันนี้เดี๋ยวของไผ่เนี่ยขาวๆ
เอาพร้อม
โอ้บอซื้อ ไม่มีรถเมีย โอ้โห เอาขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อเป็นคลิปสุดท้ายตลาดกระไหว้พอดีครับพาพี่น้องเบิงพูนครับ ไล่มาเนี่ยจัก500 เมตรนะครับงัวกันหลายเด้อได้หลายคลิปครับเพราะว่าถ่าย ขันมีเจ้าของนี่ผมสิถ่ายให้เบิงเลยนะครับเด้อสิบ่เว้นโตเอานะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชมทางใดก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามนะครับกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์นำนะครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ